ดีพี่น้องวัตถุทุกคนของส่วนจ๋ามาค่ะไม่เส้นน้ำยาปลานิ่นไอตีนไก่ค่ะน้ำยากะทินะคะอ่ะน้องแวมตำให้น้องแวมแล้วตำ ผู้ช่วยของเราค่ะ กลางกลางนั่งเสียบเกเรเห็นไหม ตาผู้สาว ตำให้มันถึงตำใส่กันได้ที่โจะโจะทั้งหมด โอ้น้องแวมมาตำหมกไว้นี่พี่น้องเอ้ยปุ่น มันได้เด้เลยได้เหตุผลโอ้สุดยอดสุดยอดตำใบมากเลย กลางออกน้ำมันละ เดี๋ยวไปว่าสิไปเจียวค่ะ อันนี้คือต้มตีนไก่ไว้แล้วนะคะนี่ ต้มตีนไก่ไว้ค่ะ ต้มตีนไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไว้นะก่อนค่ะ แป๊บนึงนะคะ เทลงไป เทกะทิลงไปค่ะ พ่อก่อนค่ะพ่อไปไหวก่อน แวะมาพริกน้อยลง เอาพริกมาลงค่ะ พริกข้าวตำใส่กระเทียมใส่หอมค่ะหอมแดงค่ะ หัวเทียมค่ะ เอาต้อน ไว้นั่นมันมีตีนะ เจียวพริกก่อนค่ะพริกเพื่อว่าใส่ก่อนนะคะเราต้องให้มันแตกมันนะคะเด้อ เราบ่มักแตกมันค่ะ สูตรไฟสูตรมันค่ะในโรงแรมเราเอาน้ำมาใส่ค่ะ ผักไอ้ มะกรูดค่ะใบมะกรูด ตั้งเลยแล้วมาสีใส่โลมาสีลงหม้อโลนะมาสีลงหม้อโล สีก็ตัวนั้นใส่เออ เอาใส่มันเบิด เดี๋ยวน้ำน้ำค่ะพี่น้องจ๋า นี่คือลงเป็นใบอย่างไร มันสีก็ เจียวน้ำค่ะ เจียวพริกค่ะ ควัดออกจากอันนั้นเนี่ย ออกสาบเนี่ย หอมห้วยห้วยเลยพี่น้องเอ๋ย หอมห้วยห้วยเลยค่ะนี่ เอาน้ำล้างโคกความเด้อ พ่อเอาไปน้ำใส่โคกไป มาปลามาใส่ ไปน้ำใส่โคกก่อนเทลงเทบัวลงไปเลย ปลานิ่นนะคะน้องเด้อ เนื้อปลานิ่นค่ะ งับ เนื้อปลานิ่นค่ะ ทำ <coughs> น้ำยาปลา <coughs> นิ่นตีนไก่ค่ะ มามาเทฉัน กันเลยเดี๋ยวกันเลย มันเข้ากันก่อน ใส่ลงไป โจกเลย เดี๋ยวพี่ว่าขอใส่หม้อต้มตีนไก่กันเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งจ้า ค่อยๆ สต็อป แต่พี่น้องจ๋าใส่แล้วค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วค่ะยังใส่อยู่เดี๋ยวพี่ว่าขอต้ม เคี่ยวกันเด้อเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งค่ะ ทำน้ำยาสูตรฝั่งลาวนะคะทำไมถึงว่าสูตรฝั่งลาวค่ะเพราะว่าใส่น้ำปลาร้าค่ะน้องจ๋าเพราะว่าต้มน้ำปลาร้าใส่กระตีนไก่ไปเรียบร้อยใส่ปลาไปเรียบร้อยค่ะ ก็เลยเรียกว่า น้ำยาขนมจีนสูตรฝั่งลาวนะคะเนาะเดี๋ยวต้มให้มันเดือดๆก่อนค่ะพี่น้องจ๋า จังมาปรุงกันเนาะค่ะเนาะว่าท่านได้ปรุงค่ะใส่แต่เกลือต้มไปค่ะใส่กระตีนไก่ค่ะแป๊บนึงจ้าเดี๋ยวขอมาเบิ่งค่ะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ให้มันลงให้มันเบิดก่อน เดี๋ยวพี่น้องจ๋าได้มาเบิ่งตอนมันเดือดมันหยังเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงค่ะแล้วค่อยมาซิมค่ะใส่ลูกโดดลงไปค่ะพี่น้องจ๋าพริกดิบ นึงค่ะให้มันเดือดเนาะค่ะ ค่อยมาซิมค่อยมาปรุงกันเนาะมาซิมค่ะทีเดียวค่ะ แต่ว่าใส่หอมลงไปค่ะ หอมนี่เป็นเป็นอันดอกหอมค่ะ เพราะว่าใส่หอมไปว่ามันมันงามค่ะค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยใส่ดอกหอมไปเลยค่ะ น้ำยาค่ะ ใส่เด้งๆนะคะ น้ำยากะทิเต้งไก่ค่ะ มันเดะยังน่ะตีนไก่ พอดีเนาะ พอดีเลยล่ะ มาเวียนเดือดลงไป ค่อยๆย้มค่อยๆค่อยๆมันจะป่งใส่ตะกอง ใส่เลือดลงไปค่ะ ใส่มันเลือด ใส่เลือดลงไปนะคะเดี๋ยวให้น้องแวมมาซีมค่ะแวมมาซีมก่อนก็ได้มา กินคือบ้านเฮาอยู่บ่ ฮะ อืมอร่อยมาก อร่อยค่ะพี่น้องจ๋า ชิมค่ะ ต้องแบบชิมค่ะ เป็นไง อร่อยยังอร่อยใช่ไหม นะคะลูกชิ้นมาดง ลูกชิ้นมาดงลูกชิ้นมาดงยุ้มลงไป มาเส้นหน่อยเข้มๆก็ได้ ก็ได้ใหญ่ๆเข้มๆคือเก่าค่ะค่อยๆมันสิโป่งใส่เอาใส่ลงไป ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ พี่น้องเอ้ยน่ากินมาค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ อาญะเลยค่ะบัดนี้โอ้ หน้าพอหอมมาใส่เบิดซะ ดอกหอมมาลงค่ะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืออยู่ตอน แบบ ป้าติดอยู่เกียม หอมห่วยๆเด้อพี่น้องจ้าบัดนี้ น่าอร่อยไหมคะนี่น่าอร่อยไหมคะนี่ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ น้ำยา น้ำยาปลา ตีนไก่สูตรฝั่งลาวนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ น้ำยากะทิค่ะ น้ำเดือดเนาะค่ะ เดี๋ยวยังนั่งไปจัดนั่นน่ะนะจัดโต๊ะนั่นน่ะ เอาพักไป น้ำยากะทิ น้ำยากะทิอัน น้ำยากะทิปลานิล ตีนไก่ ลูกชิ้นปลานะคะ นี่ค่ะ แต่พี่น้องจ๋าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยา กะทิของเราน้ำยากะทิตีนไก่ของเราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะมากินเพื่อว่าได้พี่น้องเด้อจะพี่น้องจ้าคลิปนี้ ขอจบไปเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะอันแวม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงสำนี้จ้าบ๊ายบายจ้า จุ๊บๆนะคะ นี่ค่ะน้ำยาของเรา ผักกับแล้วก็มีขนมจีนขนมเส้นนะคะ น้ำยาสูตรฝั่งลาวเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าใส่น้ำปลาร้านัวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆจ้ะ